ครับสำหรับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่หมอทำหลายหัตถการมากนะครับหนึ่งก็คือหมอทำ upper lip lift แก้ปีกจมูก แก้รูจมูกนะครับหลังจากนั้น 1 เดือนนะครับปากคนไข้ก็ อวบหนาฟูสัดส่วนบริเวณระหว่างจมูกกับปากเนี่ยได้ระยะที่ดีขึ้น รูจมูกของคนไข้สวยขึ้น ปีกคนไข้ดูสวยขึ้น นะครับ พอปีกอวบหนาขึ้นปากอวบหนาขึ้นปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็ มาตกแต่งริมฝีปากบนและล่างนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา follow กันไปนะครับ เคสนี้นะครับ จมูกเดิมคนไข้เนี่ยขาบานกลางหลังรูจมูกฝั่งนี้จริงๆ ด้านซ้ายเนี่ยตีบนะฮะคนไข้เนี่ยตามหาที่แก้มาเกือบ 20 ปีนะครับ ก็หมอก็เลยทำ upper lip lift แล้วก็พร้อมกับแก้รูจมูกนะครับ ก็ได้รูจมูกที่ใกล้เคียงกัน ปีกจมูกที่สวยงามโค้งนะครับ หลังผ่าตัดไป 1 เดือนยังมีร่องรอยอยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราดูแลเรื่องแผลเป็นนะครับแล้วใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเรียบเนียนนะครับ อันนี้หลังผ่าตัดนะครับ ปากคนไข้นะครับ หลังจากการทำ upper lip lift ไปแล้ว อันนี้หมอทำตกแต่งบนและล่างนะครับ ปากบนเนี่ยหมอแต่งเก็บทรงคงความหนากระจับธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ปากล่างทำเป็นรูปหัวใจเดี๋ยวหมอให้ดูนะครับ เคสนี้นะครับ ปากเดิมคนไข้เป็นอย่างนี้ คนไข้เคยผ่านการฉีดฟิลเลอร์มาด้วยนะครับ หลังจากทำ upper lip lift ไปนะครับ ปากคนไข้ก็มีความอวบหนาเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก่อนผ่าตัด หลังทำ upper lip lift 1 เดือนนะครับ แล้วก็ หลังจากแต่งตกแต่งปากบนและปากล่างนะครับ ปากบนทรงธรรมชาตินะครับ ปากล่างรูปหัวใจ นะครับ อันนี้ให้ดูครับเวลาผ่านไปนะครับ นี้ปากยังไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่แรก ๆที่เจอกันนะครับ วันนี้หลังจากตกแต่งไปแล้ว ตอนนี้ปากคนไข้ก็สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีลูกเล่นนะครับ ซ้ายขวานะครับ เทียบกัน upper lip lift แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ตามด้วยการตกแต่งปากบนและปากล่างนะครับ ก็ได้ทรงปากที่สวยงาม ใบหน้าของคนไข้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะครับ